สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คุยกันหลังดูตัวอย่างที่ สอง หนังเรื่อง The Marvels ครับ หนังเรื่องนี้จะฉายในบ้านเราในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ชมตัวอย่างที่ สอง นี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าดูมากขึ้น เราจะเห็นรายละเอียดของการแท็กทีมของ สาม สาว ไม่ว่าจะเป็น Carol Danvers Monica Rambeau แล้วก็ Kamala Khan โดยมีตัวร้ายอย่างดาเบน วายร้ายสาวชาว Kree นะครับรวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราได้ทราบเนี่ย เราได้เห็นความแตกต่างของพลังทั้ง สาม คน จากการบอกเล่าของ Monica Rambeau ด้วย
You can absorb light. I can see it. And Kamala.
Who's Kamala?
Hi. She can turn light into physical matter, <laughs> which I have never heard of.
จริงๆ แล้วเนี่ยสามสาวก็มีพลังอื่นๆ อีกมากมายที่เราได้เห็นในตัวอย่างนั่นเองนะครับ แต่เอาเป็นว่าทั้ง สาม คนเนี่ยมีพลังที่มีความเกี่ยวข้องกับแสง และพลังของพวกเธอนั้นมีการพัวพันกันนั่นเอง แน่นอนว่าต้นเหตุของการพัวพันของพลังทั้ง สาม คนนั้น เกิดจากสาเหตุใดเนี่ยเราต้องไปลุ้นกันในหนังจริง ๆ แล้วล่ะครับ เมื่อใดที่สามสาวใช้พลังเนี่ยก็จะเกิดการสลับที่กันระหว่างมิติครับ แต่จากเรื่องราวที่เราได้ทราบก็คือในช่วงท้ายของซีรีส์ Ms Marvel Kamala Khan ได้ถูกวาร์ปหายไปยังอีกมิติหนึ่งสลับที่กับ Captain Marvel นะครับ ส่วน Captain Marvel เองเนี่ยก็สลับที่กับ Monica Rambeau ส่วนกัมมาลานั้นเนี่ยเธอก็ไปวาร์ปอยู่ที่นอกอวกาศ บริเวณใกล้กับสถานีอวกาศเซเบอร์ที่ Monica Rambeau กำลังทำงานอยู่ ซึ่งนั่นก็เป็นฉากในตัวอย่างที่แล้วนั่นเอง ในตัวอย่างนี้เนี่ยเราได้เห็นรายละเอียดของไอเทมหนึ่งก็คือกำไลที่อยู่กับดาเบนครับ ที่เธอนั้นเนี่ยสามารถใช้กำไลในการต่อต้านพวกเหล่าสามสาวอัครเดาว่านี่คือกำไลอีกข้างหนึ่งที่เป็นกำไลเคียงคู่กับกำไลของกัมมาลา ตามที่เราได้เห็นในซีรีส์ Ms Marvel นั่นเอง เพราะว่ากำไลของกัมมาลานั้นเนี่ยถูกค้นพบบริเวณเทวสถานแห่งหนึ่งที่อยู่ในแขนของมนุษย์ต่างดาวที่มีผิวสีฟ้านั่นเองครับ ซึ่งโบราณสถานแห่งนี้นะครับที่พื้นด้านล่างเนี่ยก็เป็นรูปลายขององค์กร The Ten Ring ที่หลายคนอาจจะบอกว่ากำไลของกัมมาลานั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ The Ten Ring ก็เป็นได้ด้วย ดูเหมือนว่าจากตัวอย่างนี้ครับเหล่าวายร้ายที่มาจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเหมือนจะมาโจมตีที่บ้านของกัมมาลาด้วยนะครับ และโมนิก้าก็ได้ต่อต้านเอาไว้ นอกจากนี้ครับเราก็ยังได้เห็นนิกฟิวรี่ใส่แผ่นปิดตาของเขา ซึ่งก็มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าเรื่องราวในหนังเรื่อง The Marvels เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากซีรีส์ Secret Invasion นั่นเองครับ จากที่เราได้ชมตัวอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าการรวมทีมของสามสาวนั้นดูมีความน่าสนใจมากๆ และ mood and tone ของหนังเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแนวฮีโร่จ๋าไปเลยครับ ที่สามสาวนั้นร่วมกันต่อต้านวายร้ายอัครคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่แบบดูผ่อนคลาย ย่อยง่ายนิดนึง ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนเยอะ ถ้าใครเป็นแฟนมาเวลก็คงจะรู้สึกตื่นเต้นไม่น้อยแล้วล่ะครับ นอกจากนี้ครับตัวร้ายอย่างดาวเบนเองเนี่ยเราได้เห็นสีหน้าท่าทางของเธอแบบร้ายมากขึ้นกว่าในตัวอย่างก่อนหน้าด้วย ซึ่งจากตัวอย่างก็ได้บอกว่าดาวเบนนั้นเนี่ยชอบทำลายดาวทุกดวงที่เรียกว่าบ้าน เราไม่รู้นะครับว่าความแค้นของดาวเบนที่พรากทุกอย่างไปจากเธอนั้นมันหมายถึงอะไร และอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ดาเบนรู้สึกว่าเธอต้องมาต่อต้านกับสามสาวพวกนี้ครับ อีกช็อตหนึ่งที่ผ่านไปไวๆนั่นก็คือช็อตที่เราได้เห็นเทพีเสรีภาพนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเทพีเสรีภาพที่เราได้เห็นในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเทพีเสรีภาพที่ต่อเนื่องมาจากหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ที่ณตอนนั้นเทพีเสรีภาพกำลังจะถูกปรับปรุง จากการที่ถือคบเพลิงก็กลายมาเป็นถือโล่ของกัปตันอเมริกาแทนครับ เพื่อเป็นการสดุดีและก็ให้เกียรติกับสตีฟโรเจอร์นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าเรื่องราวของเทพีเสรีภาพเคยถูกพูดถึงมาแล้วล่าสุดในซีรีส์ Hawkeye ในฉากที่เยเลนาโบลิวาเนี่ยบอกว่าเทพีเสรีภาพเพิ่งถูกปรับปรุงเสร็จเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ
อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพที่ทำใหม่ และ Rockefeller Center
ซึ่งก็จะสังเกตเห็นว่าบริเวณมือด้านขวาของเทพีเสรีภาพนั้นเนี่ยเหมือนจะมีส่วนโค้งของโล่กัปตันอเมริกาปรากฏให้เราได้เห็นนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับเหมือนเราจะได้เห็นสถานที่แห่งหนึ่งลอยอยู่บนท้องฟ้า ไม่แน่ใจว่านี่เป็นโลกของเราหรือไม่ หรืออาจจะเป็นดาวดวงหนึ่งที่อยู่นอกโลกนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้เนี่ยเราเห็นการเหาะเหินเดินอากาศของกัปตันมาเวลอย่างเต็มตาเต็มใจเลยทีเดียว ถือได้ว่าใครเป็นแฟน Carol Danvers คงจะประทับใจได้ไม่น้อยเลยนะครับ ตัวละครที่ชอบดึงดูดความสนใจให้กับหลายๆคนนั่นก็คือเหล่ากองทัพเจ้าเหมียวแสนน่ารักที่เราได้เห็นในตัวอย่างนี้ครับ แน่นอนว่าเจ้าเหมียวพวกนี้เป็นเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์เฟอร์เคนที่ในร่างกายของมันเนี่ยมีหนวดหน้าขยะแขยงออกมาจากปากพร้อมที่จะกลืนกินวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆได้โดยง่ายเลยทีเดียวครับ แน่นอนว่าเจ้า Goose คือแมวส้มเฟอร์เคนตัวแรกที่เราได้เห็นในกัปตันมาเวลนะครับ ซึ่งมันเนี่ยก็เคยกลืนกินเทสแร็กมาแล้วด้วย นอกจากนี้ครับเราจะเห็นนิกฟิวรี่อยู่บนฐานปฏิบัติการอวกาศเซเบอร์นะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นคนที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่บนเซเบอร์เนี่ยมีหลายเชื้อชาติหลายเผ่าพันธุ์ด้วยกัน และอัคราก็รู้สึกว่ายานอวกาศเซเบอร์น่าจะถูกบุกรุกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเราจะได้เห็นบทบาทของ Park Seo-joon กับการที่เขาเนี่ยมาแสดงเป็นเจ้าชายที่ดาวดวงหนึ่งครับที่เรียกว่าปรินซ์ยาน เราได้เห็น Carol Danvers ต่อสู้กับทหารชาว Kree และก็ได้ปล่อยพลังของเธอออกมานะครับ ซึ่งจากข้อมูลและข่าวต่างๆเนี่ยบอกว่าเหล่าสามสาวนั้นเนี่ยได้มาที่ดาวที่ปรินซ์ยานอยู่ ซึ่งดาวดวงนี้ก็มีการสื่อสารกันด้วยบทเพลงหรือบทกลอนนั่นเองครับ สิ่งที่อัคราชอบมากก็คือในฉากสุดท้ายครับ เราจะได้เห็นสามสาวเนี่ยใช้พลังต่อต้านตัวร้ายอย่างดาเบน แบบเท่แล้วก็น่าสนใจมากๆ จริงๆแล้วเนี่ยตัวอย่างไม่อยากจะพูดอะไรเยอะมากมายครับ มันมีผลต่อความน่าตื่นเต้นในการที่เราจะไปชมหนังเรื่องนี้ในโรง แต่หลังจากที่ดูตัวอย่างจบลงไปแล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังฮีโร่ที่ play safe เรื่องหนึ่งครับ หรือไม่แน่มันก็อาจจะดีกว่าที่หลายคนคาดคิดไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยสำหรับอัคระเองเป็นแฟนมาเวลโดยแท้ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อัคระอยากดูมากๆครับ อัคระชอบความต่อเนื่องและก็ความเชื่อมโยงของหนังในจักรวาลนี้ ตัวละครทุกตัวหนังทุกเรื่องซีรีส์ทุกตอน มันมีความเชื่อมโยงกันหมด และนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้อัคระหลงไหลในเรื่องราวของ MCU นะครับ แน่นอนว่าจุดประสงค์ของการดูหนังหรือซีรีส์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้มันทำออกมาเพื่อความบันเทิงเริงใจของเรา ซึ่งหนังแล้วก็ซีรีส์ของ Marvel เนี่ยมันมีหลายรูปแบบหลายสไตล์มากๆ บางครั้งหนังบางเรื่องอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหลายๆคนก็ย่อมเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยวันที่ แปด พฤศจิกายน ใครที่เป็นแฟน Marvel หรือคนที่สนใจจะดูหนังเรื่องนี้พลาดไม่ได้ที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศในบ้านเราครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอัครจะมาเจาะตัวอย่างที่สองนี้ รวมถึงประเด็นสำคัญความเชื่อมโยงแล้วก็ Easter egg ด้วย อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปที่ทางช่อง Akara Channel ของเรานะครับ ก่อนจบคลิปนี้ไปครับ อัครก็มีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ ใครที่ชอบดูหนังแล้วก็ซีรีส์จากทาง Netflix และอยากดูแบบพรีเมียม อัครแนะนำ Netflix Premium จากทีมงาน เอ็น เอฟ Theater ครับ สามารถสมัครได้ในราคาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา ประวัติการดูก็ไม่หาย มีแอดมินดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา และก็ไม่มีสัญญาผูกมัด พิเศษเลยตอนนี้ครับ สามารถรับเงินรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาท ในกิจกรรมไลฟ์สดจากทาง เอ็น เอฟ Theater ซึ่งก็สามารถแอดไลน์ทักทายไปเล่นเกมกับพวกเขาได้ นอกจากนี้ครับ ทาง เอ็น เอฟ Theater ก็ยังมีการสานฝันพวกเหล่าเกมเมอร์ในการจัดแข่งขันทัวร์นาเมนต์ อาร์ โอ วี พร้อมกับ สอง นักพากย์ชื่อดัง ที่สามารถลุ้นรับเงินจากการแข่งขัน หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ไปที่ด้านล่าง หรือแอดไลน์ไปที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง เอ็น เอฟ Theater นะครับ ซึ่งใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องของเรานะครับ สมาชิกล่าสุดอย่างคุณสมนุกโพจำเริญ คุณชานนท์ลิมาวรารัตน์ คุณดีเจภูมิ Official คูณสอง คุณ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไอ Legacy คุณ หนึ่งสองสามสี่ T-Rex คุณอัตพลตอ ดับเบิลยู คุณธริยาจันทร์ คุณอัฟแฟนวามา คุณอรชุนชมกลิ่น คุณกรูไมคอน คุณปฏิพันธ์เกตพดุง ครูแต้สอนกีตาร์ คุณเด็กกะปิ คุณฟาดุลคาเด คุณอินดัดฟา คุณดูรักแร้โอเค คุณชายันสองห้าสองศูนย์ คุณโจนครินทร์ คุณยังกำไมดีกิ คุณณวันทรพระรางกูล คุณนัทอีที และก็คุณโนวันนีครับ